เอาเหรอ channel เหรอ
มึงเล่นปะเนี่ย
กูเผลอเขียนเกมเมอร์
ไอจ้า ไล่
ขึ้นยัง
แบบเหมือนจะยัง
บนพระบลูดของไทยแต่โบราณเอ้ยโดนจับ
โดนจับ คนไทยเปล่า ต้องรอมันน่าจะแจ้งเตือน
เอ้ยคนดูคนเอ้ยคนแสดงว่าเห็นมา2 5 5 5อินเกมสวัสดีครับคุณอินเกมมิ่งอินเกมมิ่งนะครับผม55
ปากเหม็นนะฮะอันนี้ไงขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับผมก็มาอยู่กับง่ายสวัสดีครับคุณแจ็คซ่าเกมเมอร์ทีวีนะครับผม วันนี้มาอยู่กับคุณอินซ่า channel ใช่ป่าวะ ไอ้ขอถามหน่อยได้ยินเสียงเพื่อนผมไหม เกฟซีทีวีสวัสดีครับ ได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมอ่ะดีจ้าดีดีครับ คนดู สี่คนคนดูสี่คน ได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมได้ยินเสียงเพื่อนผมไหมคอมเมนต์มาหน่อย5 คนแล้วนะครับผมตอนนี้ คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย ทำไมเงียบกันหมดเลยอ่ะ มึงเงียบทำไม เฮ้ย หลุดเหรอ
เออ
เมื่อกี้หลุดนะครับผมก็กูบ้าคนเดียว โอเคครับก็ ได้ยินเขาบอกได้ยินเขาได้ยินอ่ะมึงมาหรือยัง
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมสวัสดีคนดู4 คนด้วยถ้ามาอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบ ถ้าอยากให้คนดูบ้างเยอะก็กดแชร์นะครับถ้าชอบมากกด subscribe นะครับผม
ผมไม่ค่อยชอบอะไรขอ dislike ดีกว่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยมือโดน
เดี๋ยวอย่าโดนจนได้ละมึงอะ
อะไร
ครับครับโอเคครับครับอยากถามอะไรคุณอินแล้วก็ถามมันมาเลยนะครับผมถามผมก็ได้ครับผมเหงา ไม่ได้ stream มาประมาณกี่วันแล้วเนี่ยทำหมดเลยทำคลิปปัญญาอ่อนจริงนั่นแหละ
สายทอดติด
3 บาท 50เอ้ย มุก10 บาทกูก็เล่นนะเนี่ย
ครับ
ขอโทษค่ะจำนวนค่าเธอคงเหลือของ
ก็นะครับผมตอนนี้เพื่อนผมก็ได้ไปแล้วนะครับผม เล่นกองดิกองอะไรเหรอ โอ้เล่นโทรศัพท์ผมเอาแอปเข้าเกมไม่ได้ครับมันยังไงวะ จะให้เล่นกอง ไม่ดูดีกว่าเพื่อนผมตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมจะมาถามคุณผู้ชมเลย จุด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  ใครถาม ครับครับ ผม ไม่เถียงครับผม คุณดิว MV Channel Channel นะครับผม เอาที่คุณสบายใจเลย เอาเน็ตกูปิว ผมด่าแม่งนะ ด่าอะไรเหรอ สวัสดีครับคุณ KC5 TV นะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผม คิดไงกับสงกรานต์ปีนี้ ก็คิด ก็คิดว่าผมจะพูดยังไงดีอะก็ชอบแล้วครับผมคิดไงก็ชอบ สนุกสาดสนุกเลยเหรอ คิดไงสงกรานต์ปีนี้ ผมชอบนะครับผมชอบสงกรานต์นะครับผม <laughs> กูว่า <laughs> ชอบก็เดี๋ยวผมก็จะทำ EP หลาย EP นะครับผมไปดูกันได้สงกรานต์ EP 1ได้ลอกไปแล้ว ตั้งหมด สนุกสาด ไม่ได้ถาม มาเป็นชุดดีจริงๆ ขอบด้วยนะครับ คุณ In Gaming เกมคุณ In Gaming In Gaming นะครับผมขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม ผมขอเปลี่ยนวันละกันนะ ที่จริงว่าจะทำที่วันที่13เนาะไอ้สงกรานต์แล้วน่ะ พรุ่งนี้ผมจะมาเริ่มทำครับผม
ด้วยนะครับผม
โอเคแล้วก็มาต่อเมื่อกี้หลุด คือมันหลุด นะครับผม เมื่อกี้ stream หลุดนะครับผม มาไลฟ์คุยไลน์กันเลยดีกว่า ก็นะครับผมก็มาแล้วใช่ไหมครับสี่ โอเค ตอนนี้ก็ได้มาคุยไลน์ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผม
ได้ยินนะครับผมคุณเป็นใครครับเนี่ย
คนบางถังมา
รับสายจังหวัดอยู่จังหวัดไหน ผมอยู่จังหวัดสุพรรณนะครับ จาก ใช่ โอเคครับมาแล้วครับ เมื่อกี้แม่งโทรมาทำไมก็ไม่รู้นะครับผม โอ้โห จะโทรมาไหม จะโทรมาทำไม จะโทรมาทำไม สวัสดีครับแปะดูดแหนม เอ้ย คนละเรื่อง คนละดำ เอ้ย สวัสดีคนดูห้าคนด้วยนะครับผม ถ้าสตรีมค้างหรือเป็นอะไรใดๆ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม คือเน็ตผมเป็น มันไม่ใช่ไวไฟไง ต้องขออภัยด้วย ณ ที่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปอ่านก่อน ว่างมากใช่ไหม ไอกาก อย่าดูเลย ดีครับ สวัสดี กาก 555 อ่ะ เอาที่คุณสบายใจนะครับผม ขอบคุณ ฟิล์มไม่เข้าใจครับว่าว่างมากนี้บอกคุณ 556 หรือว่าบอกกับเรา นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการ คุณตีกลองหน่อย มาในเนี่ย ผมเอาพวกโปรแกรมอัดคลิปเข้าเกมไม่ได้ มันบั๊ก มันเป็นอะไรอีกแล้วไม่รู้ ใช่ใช่ อยากเห็น ถ้าอยากเห็นช่วยไปดูคลิปเก่าๆก่อน เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ เพราะว่าผมเอาตัวอัดเข้าเกมไม่ได้อะ ผมอยากจะเล่นให้ดูอยู่แต่เอาเข้าเกมไม่ได้ นี่แหละปัญหา กาก อย่าสักครู่นะครับผม เอาที่มันสบายใจเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถตีกลองให้ทุกคนดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามหาวิธีที่จะทำได้นะครับผม เห็นไรครับ เห็นไร คุณเอ้าครับ ทำไมคุณต้องว่าอื่นไปมั่วตัวอะไรด้วยล่ะครับผม ผมทำอะไรผิดเหรอครับ ง่วงแต่ขี้เกียจนอน ง่วงก็ดูผมสิ น้องฟิล์ม เว้ย ไปน้องฟิล์มนี่เพื่อนเนี่ย สตรีมจะหลุดอีกไหมเนี่ย เราจะทำการไปบล็อกน้อง 5566 นะครับผม เราจะทำการไปบล็อกเขานะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนะครับผม ไอเสียงกูเป็นไรเนี่ย <coughs> โอ้ย เกิดอาการค้างนะครับคุณผู้ชม